สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเอิร์นไดเม่ channel ค่ะ กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะเอิญ
ฮะ
ตอนนี้ที่ไหน
เราอยู่ที่
ไล่ทองสมบูรณ์ ขับครับ
ตอนนี้เราอยู่ไร่ทองสมบูรณ์ขับนะคะ คือทุกคนตื่นเต้นมาก มีเครื่องเล่นมากมายหลากหลายเลยอะ
นี่เราพาทีมงานมาบุกที่นี่เลยนะทีมงานมาใหม่
เฮ้ยทีมงานใหม่ของเราอะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟิลครับผม
จริงเหรอ
น้อยน้อยน้อยหน่อย
เฮ้ย มีอะไรมาตบหัวเราเมื่อกี้
อันนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อทอยครับ
อีเถอะ เมื่อคืนนี้คือมันด่า
ไปเจอกันใน TikTok นะครับ
เมื่อคืนนี้มันด่าเอิญว่าอีชินีนี่ผัวฉัน
ไปดูใน TikTok นะครับไปดูใน TikTok
นี่ที่นี่มี adventure เยอะมากทุกคนนี่อันนี้มีกระเช้าเขาเรียกอะไรกระเช้าชิงช้าสวรรค์อันนี้เป็นสายรุ้งข้างล่างนะครับ
โอ้ยไม่ต้องอธิบายแล้วไปเล่นเถอะ
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นเอิญกลัวความสูงไหม
กลัวสิ
กลัวเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดูแลเอง
君の虜になってしまえばきっと。
อะไร ทำไมอ่ะคนไม่มีแฟนก็ไปไกลๆ
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่โกคาร์ทใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะเข้ามาเล่นโกคาร์ทตรงนี้ทุกคน ตั้งแต่เกิดมานะ ตั้งแต่เกิดมาเอาจริงๆไม่เคยได้เล่นโกคาร์ทหรอกเกิดมาก็
เอาละ ได้วันหลัง แล้วมานับไปกับกูอ่ะ
อะไรกูเล่น ATV
ไปกับกู อ๋อโอเค
โกคาร์ทก็โกคาร์ทดิห่วยหารู้เรื่องบ้างแต่มันแบบว่าเล่นได้สองเครื่องไงประเด็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสลับกันเล่นนะ baby
ไม่มันสองคนนี่
บ้าก็สอง
ก็ได้หมด
ก็เอาสองคนไง
เอาเหรอ
ไปสองคนได้พี่
เอาเหรองั้นก็เจ็บไปสิไปเลย
เอาไป
อ่ะไปก็ไป
เรียบใส่หมวกกันน็อกผิดนะ
จริงเหรอ
เออ
พี่มันเฟี้ยวน้อง อะไรคะพี่
ที่หักนี่มันชน
อ๋อเหรอ
ใช่ชนแค่ปุ๊บหักเลย
อ๋อ
เออผมไม่เล่นละ
หัวแตกอะ
แบบเหมือนเขาพูดให้เรากลัวแล้วแบบมึงไม่ต้องเล่นเถอะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ถึงโกคาร์ทเขาเรียกโกคาร์ทปะวะ ใช่ปะ โกคาร์ทนะ นี่เราเป็นเจ้าของที่นี่เอง นิดนึงอะนะ นิดนึง เป็นเจ้าของรวยเป็นคนรวย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเล่นโกคาร์ทกันได้เลย ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นแล้วนะนี่มันจะเป็นยังไง
เฮ้ยโคตรเตี้ยเลยอะ
เขาบอกว่าเล่นเนี่ยมันแบบว่าเวียนหัวแล้วเราจะรู้ว่ามันจะเวียนหัวไหมคอยดู
มันใส่ตรงไหนอะเอิร์นไดเม่ทำไมเขาไม่มีเหรอ
นี่ไงใส่ด้วยกัน
มึงใส่ผิดอันแล้วเอิญ
เดี๋ยวเราดูตรงนี้
พร้อมป่ะพร้อมครับ ไปเล่นครับ
คนขับ
ไป เมื่อหัวฟาดอีกแล้ว เอามา กระโปรงพร้อม
ก็บอก
Let's go ครับ
ไม่ไปอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งบิดว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองมันแบบว่า
โคตรแรงอ่ะดูข้างหน้าดิ
เออ
มึงมา มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ตัวเองหมวกกูจะหลุด
ทำง่ายปะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย
หมวกมันหลุดจริงๆเนี่ยหมวกหลุด
ตามมาแล้ว
เฮ้ยโอ้ยไอ้คิวอย่าขับ
เลี้ยว ว้ายเลย
เฮ้ยทำไมไม่ขับเก่งจังวะ
เออมันขับเก่งมากเลยฟิว ไม่รอด้วย
น้ำมันจะหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
สนุกไหม
ฮะ
สนุกไหม
เออเฮ้ยแม่ง
มันเร็วมากเลยนะ
เฮ้ย ไปต้องไปสู้ไปให้ทันมัน
ไม่ มันหนักเหรอ
ไปให้ทันมันเร็วเร็วอย่าแหกโค้งนะไอ้สัสแหกโค้งนี่ ฮะ กูไม่อยากจับอยู่แต่กูแบบทั้งหมวกกันน็อกทั้งอะไรเนี่ยกูเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยโทรศัพท์กูตกเว้ยโทรศัพท์กูตกเลย กูลืมดู ตกไปตอนไหนไม่รู้เออเดี๋ยวค่อยเก็บ
ขับเร็วกันขับเร็วขับเร็ว พอแล้วมั้ง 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 พอแล้วมั้งคนอื่นเขารอเล่นอยู่ ไอ้คิว คิว ขับดีๆ พอแล้วเธอ เออตาย อุ้ยทุกคนมึนมาก
ลงได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ
มึนอ่ะ เดี๋ยว
โคตรซิ่งเลยว่ะข้างหลังอ่ะ
เออ
โอ้ย ตะคริวแดกมือเลย
เสียว
อุ้ยทุกคนคือแบบว่า แบบหมุนติ้วๆเลยอะลงมาก็แบบเวียนหัวมากเลย
เฮ้ยแม่งมันดีอ่ะ
แต่มัน
เอาโทรศัพท์ตกอ่ะรถมันแรงอ่ะ
จริงเหรอ
เออรถแรงมาก
เบรกไม่อยู่
แปลว่าคันนี้มัน
น้องไม่ค่อยเบรกไง
โทรศัพท์ตกเลย
โอ้โห ลงทุนลงแรงเกิน
เกมที่แล้วผมแพ้ไป เกมนี้อยากใส่เดี่ยวคนไม่ใส่เสื้อแขนยาวอ่ะ
ใครวะ
ใครวะ
แต่ผมอยากใส่เดี่ยวตากล้อง
เอ้
เอ้ยแล้วก็เอา
ย แล้วก็บอกว่ากูเกี่ยวอะไรด้วยวะ
กล้องมือสั่น
สองท่านเสร็จแล้วนั่งได้เลยนะครับ
มาเดมาเด
ไปเลยใจเย็นไปเดี๋ยวเรา
มาเด็หนูก็พร้อม
มาเล่นไอ้นี่มันชื่อว่ารูทอ่ะที่เป็นลงเขาเรียกว่าลงสีเจ็ดสีอ่ะสีลุ้งอ่ะ
รถ เฮ้ยแต่อันนี้มันน่ากลัวมากเลยนะเว้ยถูกปะ
ไม่ เป็นไรอันนี้เอิญนั่งคนเดียวนะไม่มีใครดูแลนะ
จริง
ต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะ
โอเคครับนั่งแล้วกำเบรก ไว้ด้วยนะครับผม
ต้องแบบอะไร โดน
ไปเดี๋ยวลุยกันเลย
โอเคงั้นเราเป็นเริ่มเล่นกันเลยคอยดูว่าครั้งนี้ใครจะชนะใครจะถึงก่อนแข่งได้เปล่า
นั่งต่อเลยครับคุณพี่นั่งต่อเลยครับ
แข่งเอ้ยไอ้นี่มึงดูไอ้นี่มันแบบ
พร้อมบวกพร้อมบวก
พร้อมบวกอ่ะ
เด็กใหม่ก็อย่างนี้แหละเด็กใหม่ก็อย่างนี้แหละ
นั่งต่อไปเลยครับนั่งต่อเลย
ไป
ไป
เราอยากให้เด็กใหม่มันซ่ามาก
สีเหลืองกับสีส้มนะครับเดี๋ยวจะฟังวิธีการขับนะครับ
เจอกัน
ไป
ผม
ตากล้องไหวไหมคะ
ไปแล้ว <laughs> เอากล้องไปด้วยนะ
ตอนนี้เราให้ตากล้องไปอยู่ข้างล่างรอเรานะคะทุกคน
เบรกสองข้างนะครับคุณพี่เบรกสองข้างพร้อมกันนะครับเบรกทั้งสองข้าง
เพื่อไปแบบไปรอไปดูพื้นที่รอเรา
ตื่นเต้นไหม
ไม่เลย
ไม่เลย ไม่เลย
โอเคครับ
ไม่ตื่นเต้นเลย
แล้วจอดแล้วนะครับผมไปทางตรงนะ
ไม่เลย อ่ะพร้อมแล้วพร้อมไหมทุกคนพร้อมนะ
พร้อม
ปล่อยลองลุ้นไหลกันครับปล่อยลองลุ้นไหล
เฮ้ยมันไปแล้ว
ไปก่อนเลย
โอ้ยกูรักมึงเสมอเพื่อน
ไปเลยนะครับผม
ไปแล้ว
เว้ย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 อีพ่ออีแม่คอยซอยดู
เอ้ยขับไปเลยอย่าไปกลัว
อีพ่ออีแม่คอยรักพ่อกับแม่
เออไปเร็วๆ ไปเร็วๆยูฮูเออเร็วๆ
เกินไปนะครับ
เอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย
ยูฮู เร็วๆโอ้ ว วู้ ยูฮู เย้ เฮีย โคตรเร็วเลย เฮ้ยตาย เฮ้ยตายแน่
แดดฮอ อีพ่ออีแม่ใส่ลูกแดดเด้อเฮ้ยเฮ้ย
เร็วๆอย่าเบรกเยอะ อย่าเบรกเยอะเร็วๆโอ้โคตรโคตรโคตรว้าว วู้ ไปแล้ว
มันไม่ได้แบบมัน พุทโธธรรมสังโฆพุทโธพุทโธ สังโฆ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 
ไปแล้ววู้ ไปแล้วเฮ้ยถอยหน่อยรถมันแรงน้อง รถกูแรงถอยถอยแรงแข่งเรา
มันไม่ไปทุกคนตอนนี้เอิญติดอยู่ที่ถ้ำปาชาที่หนึ่ง คือเอิญติดอยู่ตรงนี้ไว้ทุกคนแล้วเอิญไปไหนไม่ได้เลยเราโดดเดี่ยวอยู่ผู้เดียวอยู่คนเดียวไม่มีใครเหลียวแลไม่มีใครรักไม่มีใครสนใจไม่มีใครห่วงใยไม่มีใครอยู่ตรงนี้มีผู้คนอยู่คนเดียวก็คือกูนี่เอง แหมก็คือไม่ลงเมื่อกี้มึงลงเร็วซะเหลือเกินพอตอนนี้พอกูจะลงมึงไม่ลงให้กู
มันมาได้ไหมเนี่ย มันยังไม่ถึงไหนอีกเหรอ เร็วเร็วอยู่ไหนวะเพื่อนไปก่อนแล้วเนี่ย
มันไม่ไหล อะทุกคน ไม่ได้เบรก
เอิญรถเสียเอิญรถเสีย รถไม่ค่อยไปเลยพี่ ผมต้องมานั่งเข็นเอง ไอเอิญมันเบรกตลอดทางเลยรูดไม่ลงเลย ไหนได้ยินเสียงข่าวมันวะ
เออมาเลย เออมาเร็วๆ เออดีมาก
เรามีผู้ชายคอยดูแลเราอยู่ที่รักอะ
ไม่ธรรมดา ดูข้างหลังกว่าจะมาถึง
20 นาทีอะถึง
เอ้ยเมื่อกี้มันแบบว่ามันไม่มาให้อ่ะ เมื่อกี้เนี่ยไปติดอยู่ตรงนั้นอ่ะ ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันคือตรงไหนแต่แบบว่าตรงนั้นคือแบบตรงที่ไอ้เนี่ยน้องฟิวอะติดอะคือตรงนั้นเลยหนึบเลยอะทุกคนคือไหลมาไม่ได้เลย รู้สึกแย่มากอะติดอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย
ก็ว่ามาช้าแล้วกูนั่งรอตั้งนาน
ตัวเองเขาแบบเขาพยายามไหลแล้วนะแต่ทีเนี้ยมันไหลมันไม่ออกมันไม่พยายามให้เอิญมา
รอ
เอิญบ่นอยู่คนเดียว
บ่น
ต่อไปเราจะไปเล่นอะไรกันดีอะ
ไปเล่นไอ้นี่ชิงช้าสวรรค์
อุ้ยมันจะสูงไหมวะมันน่ากลัวมากเลยนะเว้ยความจริงอะ
น่ากลัวหรอกไป
ไป
ดูกันเลย
ทุกคนทีนี้เขาจะมาเล่นกระเช้าสีดากันนะคะ
กระเช้าสีดาคืออะไรวะ
นี่ไงนี่ เห็นไหม
เฮ้ยสูงนะเนี่ย
ทุกคน มันกลัวมันน่ากลัวมากมันสูงมากมันแบบว่าน่าหวาดกลัว
ไปเล่นเลย
ขาสั่นไปหมดแล้วขาแบบพร้อมเยี่ยวราดเลยอ่ะทุก
ไปเล่น
มาอาเยี่ยวอ่ะ
คนจริงๆมันสูงมากเลยเฮ้ย
อาเยี่ยวเลย
เอาเลยนะเอิญ
อ่ะ มันเดี๋ยวมันจะแบบ
เวอร์
ใครเบิงใครเบิงมาสิมาสิ
ไป
อุ้ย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 พ่ออีแม่ข่อยซอยลูกด้วย อุ้ยอุ้ยอีหยังล่ะ
นั่งอย่างนี้ได้ปะ โอ้
เอาร่มไหม
หนูกลัวความสูง
อย่ากลัว
หนูกลัวความสูงที่รักหนูกลัวอีหลี
เอออยู่กับเขา
กลัวความสูง
อยู่กับเขาไม่ต้องกลัว
ร้องไห้วะ มันกลัวความสูง มันร้องไห้เลย
เออเขาอยู่กับเตงอยู่มองหน้าเขา เราต้องสู้ดิเราต้องเข้มแข็งอยู่วะ มันไม่มีอะไร มือผมก็สั่นๆหน่อยนะเพราะผมก็กลัว
รัวเลยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะพี่เขาด้วยค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
หน้ากูจะชัด
แปลว่าเรา ยังว่าเนาะคนมันดังอ่ะคนมันดังอ่ะช่วยไม่ได้
เปิดลำโพง
เปิดลำโพงดังเกินไปเขาเลยจำได้
ว่ามีคนร้องไห้
ร้องไห้อะไรไม่มีหลักฐาน
จริงปะ
มีอยู่ใน
มันร้องไห้หรือเปล่า
ร้องมีอยู่ในโกโปรอ่ะถ่ายไว้อยู่
อะไร
ใครร้องวะฟิวร้องไห้ปะ
ต้อยเหรอร้อง
ต้องสู้ดิเราต้องเข้มแข็งดิวะ
มีรอยเยี่ยวเอิญอยู่ตรง กระเช้า
มึงลงไป
ลุงนี้น่าจะ บอกพนักงานว่าไม่ต้องเปิดครับไปต่อ เนี่ยนะอันนี้คือก็เล่นได้ตามสบายอันนี้ก็ พื้นที่ของเขาเองนะเนี่ย พ่อเขาสร้างไว้แถวนี้แหละ
ฮะ
เล่นได้เลย
จริงเหรอ
เล่นได้เลย
เฮ้ยพ่อคิวสร้างไว้จริงเหรอ
คือรวยอ่ะ
งั้นเรามาทุกวันกันเลย
ใช่ครับเพื่อนพ่อผมก็เป็นเพื่อนพ่อเขา
ไปละไปไกล
จริงเหรอ
พ่อชื่ออะไร
แม่ผมเป็นแฟนพ่อเขา
คุณรู้มึงเหรอ น้องเหรอ
เรื่องคนเดียวกันเอาพี่เหรอ
แต่ทางนี้คือแบบแสลงแหกโค้งมากเลยนะ
ดูเส้นทางดูเส้นทาง คดโค้งแน่นอนเดี๋ยวคอยดูมีคนตกรางเลยคนลงป่า ไปลุยเลย
ก็คือคนพูดนี่แหละลงป่า เอางี้ดีกว่าเรามาแข่งกันดีกว่า
แข่งไหม อยากใส่เดี่ยวอ่ะ
ผมก็ได้หมดอ่ะ
อยากใส่เดี่ยว
เฮ้ยคิดดีๆนะเว้ยจะแข่งกับพี่อ่ะพี่แบบระดับปรมาจารย์เลย
ฟังคำพูดดีๆไว้นะ
ปรมาจารย์
ปรมาจารย์
นี่พูดจริงไม่เชื่อก
ระเช้ายังร้องไห้อยู่เลย
มึงยังไม่จบ มึงจะโดน
กระเช้ายังร้องไห้
อะไร
เรามาแข่งกันใครถึงไหน
ใครถึงก่อน
ถึงจุดเริ่มต้นก่อน
คนนั้นชนะ
ใช่
ใครแพ้โดน
ดูถนนมันมี
ใครแพ้โดนรถเหยียบครับ ใครแพ้โดนรถเหยียบ
ใครแพ้ต้องไปเล่นอะไรอ่ะ
สลิง
ไอ้สลิงอ่ะ
ฮะ
จริงใครแพ้เล่นสลิง
อุ้ย
ใครคนสุดท้ายเล่นสลิงเหรอ
สลิงเลยเหรอ เล่นสลิงไม่ได้ถ้ากูแพ้ งั้นแปลว่ากูจะ
แพ้ดิ
แพ้มึงต้องเล่น
ไม่ได้ไม่เอากูจะไม่ยอมแพ้ พวกเจ้า1 2 3 4ลองปะทะกับข้าดู
เดี๋ยวเห็นว่าลงคลองแล้วกัน
ก็รอดูนะครับนั้นๆรอดูสรุปคนแพ้ไปเล่นสลิงนะ
ไปเลย มา อันเนี้ยเนี่ยไปก่อนแล้วเว้ยผมต่อให้ มันจะกลัวแพ้เว้ยเราอ่ะชิวๆนะแต่ต่อให้ก่อนเลยไปนู่นแล้วดูดิเห็นหมวกแดงปะ
โกงเขาเรียก
หมวกแดงแล้วไปนู่นแล้วอ่ะโกงไปต่อย
ไป
ไปดูนะรถแรง ไปเลย
กูไม่กล้า
ไปต่อย เร็วๆไปบิดไปเลย บิดไป
มาดิครับก็มาดิครับ
ไปเลยพี่ไปเลย อ้าว
ทุกคนเราจะไม่ยอมแพ้ คอยดู คอยดูเถอะนะ มันขี้โกงอีพวกขี้โกง
อะไรอ่ะ ที่อะไรอ่ะอยู่ไหนอ่ะ สงสัยให้นำก่อนนะเนี่ย อะไรอ่ะ สงสัยต้องอันนี้แล้วแหละ สงสัยได้ผู้แพ้ทุกคน
อะไรอะไร <laughs> เอ้ย นี่บิดจนสุดแล้วมันช้ามาก
ถึงไหนแล้ววะเนี่ย มันบ่นอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียว มันบ่นอยู่คนเดียว
บิดสุดแล้ว
ไม่แค่นี้เองเหรอ
ไม่เมื่อกี้มึงรัดกู
อะไรรัดใครรัดไม่มี
พวกแกสองคนอ่ะ
ไม่มีใครรัดนะ
โคตรโกงอ่ะทุกคนเห็นไหมมีใครเห็นป่ะ เธอไม่ได้ขับวนอ่ะเธอแบบอย่างนี้เลยอ่ะ ทุกคนเราเปลี่ยนคันแล้วเว้ยเราจะสู้เราเป็นนักสู้เราเป็นคนเก่งเราเป็นคนยอดเยี่ยมเราจะไม่ยอมเป็นคนขี้แพ้แล้วเราจะไม่ยอมให้เราจะไปไม่ไปโดดสลิงวิ่งป้องอะไรนั่นคอยดูเถอะนะ เอิร์นไดเม่ต้องเป็นผู้ชนะโนหนึ่ง
เด็กเลยแรง
ไปไม่ไปแล้วเนี่ย
เปิดมาดิ เด็กแว้นเด็กแว้น
เฮ้ยควันขึ้นแล้วเนี่ยรถจะระเบิดไหมเนี่ย
มา เดี๋ยวเราแข่งรอบที่2นะ คราวนี้แพ้จริงๆนะเดี๋ยวต่อให้ไปก่อนเลยรถแรงอันนี้รถแรงนะทุกคนอันนี้รถแรง
ไม่มึงจะโกงกู
เขาโกงอะไร
เต้ชอบโกงคนอื่นเขา
เขาโกงอะไรเขาเคยโกงที่ไหนล่ะไม่เคยโกงทุกคน ไปนำเลย
อันนี้คือการกระจัด รัดไปเลย
ไปว่ะไปหมดแล้ว มาเราแข่งรอบที่2ต่อไปลุย ยูฮูเอ้ยเอ้ยติด อ้าวไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว เอ้ยมันไปไม่ได้ เออ ขับไปเลยขับไปเลยอย่าขับตรงหญ้าดิ มันโกง ไอเออมันโกงทุกคน ดูดิมันโกง แน่น เฮ้ยกูลงครั้งแล้วไหวไหมมาเปลี่ยนเขามา มาเปลี่ยนเขาไหม มาเปลี่ยนเขามามาคราวนี้มา มาคราวนี้มายางมันน่าจะไอ้นี่ลื่น ไปขับของเขาไปเลย ไป ไหวไหมเนี่ย อ้าวไหวไหมไปก่อนกูแล้ว
โกงไอ้สัตว์
Slow down ลดความเร็ว ไม่ผมรถผมแรง ต่อเราด้วย รอกูด้วย ต่อย
เราต้องตามไอเอิร์นไปก่อน เดี๋ยวไอคิวไป
ข้าคือผู้ชนะค่ะทุกคนก็บอกแล้วเรามันโนหนึ่งอยู่แล้วเว้ยเราคือผู้ชนะคนแรก
ไปครับไป ไปโอ้โหคนสุดท้ายเลยอ่ะโอ้โหมันไปกันเร็วจังวะ
ทุกคนคิวจะได้เล่นสลิงนะคะทุกคนและคิวกลัวความสูงมาก
ไป ลงโทษ
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลงโทษกับผู้
ไป เล่นเกมอื่นดีกว่าไป
ไม่ต้องเลย
เราไปเล่นเกมอื่นกันดีกว่าไป
ไม่เขาให้เขาคนที่ถูกแพ้จะโดนลงโทษสองคนที่มาช้านะคะทุกคน
เอาเกี่ยวอะไร
คนที่ถูก
คนเราบอกแล้วว่าใครที่มาช้าแล้วก็ลองช้าก็คือคนนั้นจะได้โดนลงโทษไปเลย ทุกคนเดี๋ยวเอิญจะมาลงโทษนี่สองตัวนี้นะ
แล้วก็
ไม่รอบแรกเอิญก็แพ้รอบแรกอ่ะ
เออรอบแรกก็ต้องโดนด้วย
อะไรอันนั้นตอนนั้นอุบัติเหตุไงโกโปรมันแบบว่าเป็นเกิด
ไม่เกี่ยว
อ้างอันนี้อ้างเขาไม่เรียกว่าลงโทษแล้วอันนี้เขาต้องมัดมือชก
อะไร
ให้เล่น
ไม่เอาอ่ะพวกแกเล่นกันเลยสามคน
ต้องเล่นไปทั้งหมดมา
ไปหมดเลย
คิวไม่เอา
ทั้งที
อย่ากูขอร้อง
มา นานๆทีมา
ใช่ไหมทุกคนเพื่อ FC
ไม่ เอ้ยถ้าตากล้องเล่นกูเล่น
เอาป่ะ
อ่ะเดียว
อ้าว
ดีว่าแต่กล้องเล่นแต่กล้องก็ต้องเล่นนะ
เดียว เดียว
พี่ไม่ไหวอะพี่
เงินเดือนผมเพิ่มเงินเดือนให้ก็ได้
เออเห็นไหมตากล้องผมไม่ไหว
เอ้ยเล่น
โอเค
ตากล้องไม่ต้องมันแบบวายตายได้ถ้าเรากลัวความสูง
เฮ้ยทุก คนดูนี่ดูเนี่ย
นี่ทุกคนดูเป็นตัวอย่าง
ให้ดูเราลงมาแล้ว ว้าว
คิวยังไงอ่ะเธอจำไว้นะเธอยังมีเราอยู่ในหัวใจเสมอเธอไม่ต้องชักดิ้นชักงอหรือแบบรู้สึกแย่เลยนะเว้ย
ไม่เอิญก็มาด้วย
ไม่คิวยังไงเราก็ไม่
พี่ใส่ชุดให้คนนี้เลย
ต่อยหน้าให้
ไปต้อนรับน้องใหม่
ไปกระโดดลงไป
ไปโดดลงไปเลย
โดดเลย
ใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นด้วย
ได้ผม
สู้ๆน้องลง พี่ขาย
โอ้ โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ เฮ้ยฟิวอย่าฟิวอย่า
ไปแล้ว
น่ากลัวไหมเฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะโคตรเท่
เฮ้ ย คิว
ไป
เรารักคิวเสมอนะ
เออ
คิวเรารักคิวนะ
ไอ้ก็สูงอ่ะ ก็มาดิครับ
ยืน เป็นไง ทำบอกน้องดิ
เป็นไงเมื่อกี้ชิว
เวลาเดิม
ๆฮะ
ใช้เวลาเท่าเดิม
ตอนนี้ทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่พูลวิลล่านะครับพวกเราเป็นวัยรุ่นพูลวิลล่า เฮ้ยทำไมเอิญหายไปไหนเพราะเอิญไปนอนเว้ยเพราะว่ามันเล่นเหนื่อยไงทุกคนเนี่ยมันอยู่ห้องโน้นนะทุกคนไปดู เลิกอะไป เอิญอยู่ห้องมันนอนอยู่เลย
นี่ไอเอิญมันหลับอยู่
เล่นเนี่ยเล่นเหนื่อย
เบาๆนะทุกคนเดี๋ยวมันตื่น คืนนี้เราจะแกล้งมันหนักๆเลย
นี่เดี๋ยวผมอ่ะจะแกล้งแบบว่าจมน้ำเว้ยมึงทำให้กูจมน้ำดิ ทำให้กูจมน้ำดิเดี๋ยวผมนี่รู้ไหมผมจะทำยังไงผมต้องเอาเสื้อเนี่ยกับกางเกงไว้ข้างล่างเว้ยถ้าสมมุติว่าถ้ากูแบบว่าจมแล้วลอยอย่างเงี้ยจะดูไม่เนียนไงต้องเอาไปข้างล่างแบบจมแล้วจมลึกไปเลยอ่ะ ผมก็ไปเรียกเอิญมาเดี๋ยวเริ่มเห็นการ
เอาหินเล็กๆเข้าไปก็ได้
นี่เนี่ยทุกคนเห็นปะที่เห็นปะเห็นเสื้อไหม
เห็น
เหมือนปะ
ได้อยู่
ได้ปะ
ได้อยู่
เหมือนไหม
เริ่มหนาว
เฮ้ยยังเหมือนเนี่ย มันคนเหมือนเนี่ยเหมือนคนจมอยู่ในน้ำอ่ะ เอาละ
เฮ้ยแต่ดูหน้า
ไปเรียกเอิญเลย เอาเลยนะ แอบไหนดีวะ เอาเลย3 2 1
ทุกคน ตอนนี้คิวมันแกล้งจมน้ำอยู่เดี๋ยวเราอ่ะจะไปปลุกไอเอิญ
ว้าว
เอิญมันไม่ได้ยินหรอก ตามมา เดี๋ยวมันตื่น คิวจมน้ำ คิวจมน้ำเร็วลุกขึ้นไอคิวจมน้ำ
อะไร
ไอคิวจมน้ำลุกขึ้นเร็วๆไปดูไอคิวจมน้ำ
ฮะ
เร็ว
อะไร
ไม่เจอไอคิวจมน้ำ ไอคิวจมน้ำ ไอคิวจมน้ำไปเร็ว อยู่ข้างใต้มึงตื่นก่อนไปเร็ว
พี่ว่า
อยู่ข้างล่าง
ไม่ตอนแรกมันเล่นอยู่นี้ใช่มัน
อะไร
ตะคริวมันกิน
ฮะ
ตะคริวมันกิน
ช่วยมันดีมันจมน้ำอยู่
แล้วมึงไม่ช่วยมันอ่ะ
เอามึงก็งงลงไปดี
มึงบ้ากันปะเนี่ย
เอาเร็วๆ เร็ว เอา
แล้วคิวไปไหนอ่ะ ยากยากมึงมีของอะไรแล้ววะเฮ้ยไอ้คิวตายแล้วไอ้คิวตายแล้ว เย้ไอ้คิวตายแล้วไม่มีไอ้คิว โอ้โหไอ้คิวไม่อยู่แล้วโอ๊ยแม่งสุดยอดเลยว่ะมึง มึงจะไปหาผัวไหม มันไม่อยู่แล้ว นี่เอาเสื้อผ้ามันไปเผาทิ้ง
เมื่อกี้ยังรีบไปเลย
รีบจนลื่น
เอาอยู่นี่ไง
มันใช่เรื่องไหมคิว
โอ้
ไปเลยไม่รักแล้ว
ไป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 นอนได้แล้วไป
เด็กดื้อโดนเหรอ
อะไร อะไร
เด็กดีต้องโดน ไปเลย เว้ย
สมน้ำหน้าไปนอนซะ
ไม่ต้องมายุ่งไป ไป ไป
เล่นโชว์เล่นโชว์เล่นโชว์ดี เอา ไปมึงแค่ มีการปิดม่านแรงด้วยนะโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย See you.